สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะมารับเล่นซีรีส์
ครับ โอ้ก็วันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับมางานบวงสรวงนะครับจริงๆเอ่อผมเคยเล่นมาเรื่องนึงละแต่ว่าก็นานมากๆแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยตื่นเต้นมากๆได้มาเจอทีมงานแบบใหญ่ๆแล้วก็ได้เจอนักนักแสดงนะครับน้องๆน่ารักทุกคนเลยครับแล้วก็เอ่อโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆครับก็เลยรู้สึกมีความสุขครับวันนี้ครับ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจมาเล่นซีรีส์คะแล้วอย่างมันเป็นซีรีส์วายด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับก็จริงๆเนี่ยมันเป็นซีรีส์วายก็จริงแต่ว่าบทผมเนี่ยเป็นบทคุณหมอนะครับครั้งแรกเลยเนี่ยพี่พี่เอฟติดต่อเข้ามาว่าเออสนใจไหมแล้วเขาพอพูดให้ผมฟังปุ๊บเนี่ยผมโอ้โหปิ๊งเลยแบบว่าบทเขาดีมากๆนะครับแล้วก็เอ่อมียอดวิวถึงแบบสองร้อยล้านเงี้ยครับแสดงว่าเป็นที่นิยมมากๆแล้วก็บทมันเนี่ยเอ่อมีความเข้มข้นนะครับแล้วก็ตัวละครที่เล่นเนี่ยผมเล่นเป็นหมอเรืองนะครับหมอเรืองเนี่ยก็คือเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วก็เป็นคุณหมอที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะฟื้นความทรงจำให้กับเดย์นะครับเดย์ซึ่งเป็นพระเอกตัวเอกของเรื่องเนี่ยดังนั้นเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่สำคัญในการที่จะคลายปมหาคลายปมให้น้องเขานะฮะ happy ending จะ happy เปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งครับ
ในบทในบทของคุณหมอเองต้องมีการปรับบุคลิกเราไหมคะเพื่อให้ตรงกับบทมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ครับ ครับ เอ่อจริงๆเนี่ยเอ่อก็มีความหนักใจในเรื่องของการแสดงนะครับแต่ว่าเอ่อด้วยความที่บทมันเนี่ยเป็นหมออยู่แล้วในชีวิตประจำวันผมเนี่ยผมก็เป็นหมออยู่แล้วผมก็ใช้คำพูดแบบนี้กับคนไข้นะครับรวมถึงเอ่อเราก็ชินกับศัพท์แสงของแพทย์ต่างๆนะครับก็คิดว่าน่าจะพอได้นะฮะแต่ว่าหมอในชีวิตจริงผมเนี่ยเป็นหมอศัลยกรรมหมอสองคนก็จะรู้ว่าเป็นหมอศัลยกรรมแต่รอบนี้เนี่ยเป็นหมอที่มาดูแลเรื่องของการฟื้นความทรงจำก็อาจจะผิดเพี้ยนไปหน่อยแต่ว่าพื้นฐานของความเป็นหมอมันก็ยังเหมือนเดิมดังนั้นก็คือคิดว่าน่าจะพอไหวน่าจะพอไหวอยู่ครับครับ
และเห็นว่าคุณหมอเองก็เหมือนแบบว่าใจดีด้วยให้ทีมงานได้แบบว่ามีโอกาสได้ไปใช้สถานที่จริงเพื่อความสมจ่ริงด้วย
ครับ ครับ ใช ครับผมก็ที่เนื่องด้วยที่ที่คลินิกผมเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นโรงพยาบาลนะครับเราเปิดเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมแต่งนพรัตน์นะครับซึ่งเอ่อต่อมาผมเปลี่ยนเป็นคลินิกนะครับก็เลย structure โครงสร้างต่างๆทั้งห้องผ่าตัดห้องดูคนไข้มันก็คือเป็นโครงสร้างโรงพยาบาลแล้วก็จริงๆเนี่ยที่คลินิกผมเองก็เป็น location ของการถ่ายละครมาหลายเรื่องแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมได้ร่วมแสดงด้วยแล้วก็ได้ใช้สถานที่ด้วยก็ดีอีกอย่างตรงที่ว่าผมไม่ต้องเดินทางผมก็อยู่เลยไม่ต้อง move location ไปที่อื่นก็ถ่ายที่บ้านผมเลยนะฮะก็ก็ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของ location ครับครับ
ติดใจไหมคะคุณหมอว่าพอแบบว่าได้มาเล่นซีรีส์หลายๆครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เอ่อต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยคน มีคนถามผมว่าเอ๊ะเราเป็นหมอผ่าตัดทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะมีเวลาไปแสดงละครด้วยเหรอผมจะบอกว่าผมเนี่ยทำงานไม่ได้ทำสามร้อยหกสิบห้าวันคนเราทุกคนทำงานต้องมีพักผ่อนนะครับเอ่อผมผ่าทุกวันทุกวันก็จริงแต่ว่าผมจะมีพักผ่อนในสัปดาห์เนี่ยก็ประมาณสัก สองสาม วันแล้วแต่ช่วงหรือบางช่วงผมสามารถที่จะจัดสรรไปต่างประเทศได้เลยดังนั้นผมก็เอาเวลาเหล่านี้นะครับมาทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำก็ถือเป็นอะไรที่สนุกสนุกเพราะว่าตอนนี้เอ่อคลินิกผมเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างเย็นนิ่งคงตัวแล้วแล้วก็มีคนไข้ของเรามาทำตลอดแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเหนื่อยอะไรนะฮะมี สถานที่เป็นคลินิกเราแล้วมีห้องผ่าตัดแล้ว มันก็เรียกว่าอยู่ตัวแล้วนะครับแล้วก็ balance ชีวิตมากกว่าทั้งออกกำลังกายเองหรือว่าอ่าไปเที่ยวต่างประเทศหรือแม้กระทั่งมาทำอ่าแสดงแบบนี้นะฮะก็เป็นอีกอีก option หนึ่งที่ที่เราจะได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆมากกว่าครับ
แสดงว่าถ้ามีซีรีส์เรื่องอื่นๆติดต่อมาก็ยินดีที่จะรับเลย
ครับ ก็ยินดีครับถ้าเขาสนใจนะครับถ้าเขาสนใจและเห็นผลงานเราแต่ว่าผมคิดว่าคงต้องขอคำแนะนำจากพี่ๆน้องๆทุกคนเยอะเลยครับเพราะว่าเราเราเป็นหมอก็จริงแต่ว่าการแสดงมันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคงจะต้องค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของคนไข้ผมหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าจะมาผ่าตัดผมยังมีคิวอยู่หรอยังมีนะครับสามารถที่จะเข้ามาได้เรายังผ่าตัดปกติทุกอย่างนะครับยังมีคลินิกศัลยกรรมยังต้องทำผ่าตัดตลอดนะครับไม่ต้องกังวลอันนี้เป็นแค่เพียงเพียง part หนึ่งที่เราลองมาทำเฉยๆครับ
อยากให้คุณหมอช่วยฝากซีรีส์แล้วก็บทที่คุณหมอรับหน่อยค่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็บทเนี่ยเป็นบทที่เข้มข้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเป็นซีรีส์วายที่ผมคิดว่าน่าจะโอ้น่าจะแบบเด่นเรื่องหนึ่งเลยในปีนี้เห็นบอกว่ามาอันดับต้นๆเลยที่ที่สองหรือที่สามประมาณนี้นะครับแล้วก็บทของคุณหมอเรืองเนี่ยก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยดูแลน้องฟื้นความทรงจำให้น้องนะครับเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ด้วยเป็นคุณหมอด้วยก็เป็นบทที่น่าสนใจแล้วก็เป็นบทที่น่ารักนะครับ แล้วก็ความเข้มข้นของบทเนี่ย เชื่อดเฉือนสนุกมากๆนะครับด้วยเรื่องของปมที่จำไม่ได้ครับความทรงจำหายไปเนี่ยมันจะฟื้นคืนมาได้ไงเนี่ยก็ยังไงลองฝากติดตามดูนะครับน่าจะเป็น บทที่น่าจะเป็นละครซีรีส์ที่มาดีมากๆในปีนี้แน่นอนนะครับยังไงขอฝากติดตามแล้วก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ